ครับสวัสดีครับทุกคนฮัลโหล อยู่ที่ลาสเวกัสนะครับ ตอนนี้ผมมาเข้าสัมมนาอันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสัมมนาการตลาดที่ที่ผมว่ามันมันมันเจ๋งมาก แล้วก็ตอนนี้นี่ไอได้ไอเดียอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดใช้แล้วเดี๋ยวได้ประโยชน์ยังไงเดี๋ยวเรามาแชร์กันนะครับ แต่ว่า วันนี้นะครับผมมีไอเดียไอเดียหนึ่งที่ฟังเมื่อกี้มานะครับ แล้วผมว่ามันเป็นประโยคที่ผมรีบจดแล้วก็อยากจะ คือจริง ๆ เคยได้ยินแล้วแหละแต่ว่าอยากจะให้ทุกคนจำไว้ประโยคนี้ให้ขึ้นใจนะครับ ถ้าเราไม่มี resource เราจะทำยังไงนะครับ resource ในที่นี้หมายความว่า resource ก็คือทรัพยากรใช่ไหมครับ ทรัพยากรในแง่นี้ว่าก็คือ สมมุติถ้าเราไม่มีเงินน่ะเราจะทำยังไง ถ้าเราไม่มีเวลาเราจะทำยังไง หรือถ้าเราไม่มีทีมงานเราจะทำยังไงนะครับไอ้นี่คือเป็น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 สิ่งที่ เป็นสิ่งที่มันจะเป็นจุดที่ว่ามันรั้งเราไว้ถูกป่ะก็คือว่าเฮ้ยแบบเราจะเริ่มทำอะไรใหม่เราไม่มีเงิน เราเริ่มทำอะไรเราไม่มีทีมงาน เราจะเริ่มทำอะไรใหม่เฮ้ยเราไม่มีตังค์เราไม่มีเวลาเราไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้น ประโยคนี้อยากให้ทุกคนจำเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดจำไว้แล้ว ผมว่ามันจะปลดล็อกอะไรเราหลาย ๆ อย่างนะครับ ประโยคนี้บอกว่านะครับ ถ้า you ไม่มี resource นะครับ if อะไรนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน จำไม่ได้ละนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้า if you don't have resource if you don't have resources you need to be resourceful เอาอีกทีนะ if you don't have resources you need to be resourceful แปลว่าอะไรนะครับ ถ้าคุณไม่มี resource หรือถ้าคุณไม่มีทรัพยากรทางด้านเงิน ทางด้านเวลา หรือว่าทางด้านกำลังพล คุณจะต้องคุณจำเป็นที่จะต้องมี resourceful resourceful คืออะไร resourceful ก็คือไอเดียหรือแนวคิดหรือความสามารถที่คุณจะไปหา resource นั้น เอาใหม่นะ resourceful แปลว่าไอเดีย ความสามารถหรือทักษะที่คุณจะไปหาทักสิ่งที่คุณขาดนั้นได้อะผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ <coughs> คืออะไรคือพูดง่ายๆคือว่าถ้าเราไม่มี resource อะไรอะสิ่งที่เราต้องมีแทนคือเราต้องมีไอเดียเว้ยเราต้องมีไอเดียที่เราจะไปหาสิ่งนั้นน่ะหรือเปล่าปะแล้วปัจจุบันนี้ผมบอกเลยนะว่าปัจจุบันเนี้ย ไอ้ resource ที่เรามีติดตัวมา มันไม่สำคัญเท่ากับ resource ที่เราไปหา เท่ากับการที่เรามี resourceful งงไหม ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ <coughs> เอาเป็นว่าสมมติคือถ้าเกิดเราจะเห็นใช่ปะคือถ้าเกิดว่าคือทุกวันเนี้ยโลกเทคโนโลยีหรือว่า marketing หรือว่าอะไรก็คือมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆถูกปะปัจจุบันเนี้ยผมบอกเลยว่าไอ้ทักษะหรือไอเดียที่ไปหาทรัพยากรนั้นน่ะมันสำคัญมากกว่า ทรัพยากรที่เรามีอยู่แล้วนึกภาพออกว่าสมมุติว่าปัจจุบันเรามีเราเรามีสมมติเรามีเงินอยู่แล้วถูกป่ะสมมติเรามีสิบล้านเลยเรามีร้อยล้านเรามีอะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าในเมื่อโลกมันหมุนไปเร็วมากอะป่ะเรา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 จะเห็นอะไรเยอะแยะไปหมดเลยว่าบริษัทที่มันเคยใหญ่โตหรือว่าอะไรเงี้ยถ้าคือคือถ้าเกิดถ้าไม่มีไอเดียหรือถ้าไม่มีอะไรใหม่ๆหรือถ้าไม่มีอะไรที่มันตามโลกทันอ่ะสุดท้ายแล้วพวกนั้นเขาก็จะ ใช่ปะก็คือเราเห็นอยู่อะคือถ้าอะไรตามโลกไม่ทันหรืออะไรก็ตามสุดท้ายมันก็จะพังแล้วมันก็จะคลืนไปเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับแต่ว่าปัจจุบันเราเห็นใช่ปะเราเห็นคนที่สามารถรวยหรือว่าสามารถ เรียกว่าอะไรนะเรียกว่าเป็นเศรษฐีหรือเป็น millionaire ได้ภายในภายในยุคเดียวอะถูกปะคือคือถ้าเป็นสมัยก่อนนะต้องยอมรับนะสมัยก่อนแบบอาจจะเป็นแบบให้พ่อรวยใช่ไหมพ่อรวยแล้วก็ส่งสมบัติส่งส่งทรัพยากรส่งกำลังคนอะไรมาให้ยุคปัจจุบันว่าส่งมาที่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นลูกรุ่นหลานส่งไปเรื่อยแล้วเราก็รับทรัพย์มาแล้วเราก็เอ้ยเราก็รวยตามใช่ปะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันเปลี่ยนไปละนะครับปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าคนที่เป็น self-made self-made ก็คือว่าเฮ้ยไม่เคยไม่ที่บ้านไม่เคยรวยแบบก็ต้องเวลาเวลาเรียนก็ต้องแบบโอ้ยทำงานแบบโอ้ยทำงานหนักเรียนก็หนักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเฮ้ยเขาสามารถสร้างตัวเองได้สร้างตัวเองจากศูนย์สร้างตัวเองจากที่ไม่มีอะไรเลยแล้วก็สามารถรวยได้ในยุคเดียวใช่ป่ะหรือสามารถแบบมีสามารถทำตามความฝันได้ภายในยุคเดียวอะใช่ป่ะผมผมไม่อยากพูดเรื่องเงินอย่างเดียวนะแต่ว่าเรื่องเงินมันเป็นส่วนสำคัญในการที่จะสร้าง freedom นะครับจริงๆวันนี้ได้ไอเดียอันนึงคือความหมายของคำว่าชีวิตนะผมผมผมชอบมากนะครับเดี๋ยวไว้เอามาแชร์กันนะอันนี้เป็น part หนึ่งของการตลาดนะคือวันนี้ที่มาเรียนต้องยอมรับว่าได้ทั้งการตลาดแล้วก็ได้ทั้งไอเดียที่เอาไปใช้ชีวิตนะครับเดี๋ยวการตลาดเนี่ยเดี๋ยวไว้มาแชร์กันแต่ว่าขอไป adapt กับ iClass ก่อนนะครับไม่ใช่กัน adapt กับ iClass คือขอลองไปใช้ก่อนไปตกผลึกก่อนแล้วเดี๋ยวมาแชร์กันนะครับมันจะเป็นอะไรที่มัน solid ที่ว่าผมเอามา adapt กับคนไทยแล้วนะครับเดี๋ยวอันนั้นว่ากันนะครับแต่ว่าอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะนั้นเพราะนั้นคือผมอยากให้ผมอยากให้เราตัดตัดออกไปเลยครับว่าถ้าบทเราบอกว่า เฮ้ยเราไม่มีเวลาเราไม่มีเงินทองอะไรคือปัจจุบันเราลองดูตัวอย่างดิถูกปะคนที่ไม่มีเงินเลยอะไรเลยแต่ว่าเฮ้ยเขาสามารถคือคือปัจจุบันเนี่ยมันมีทูมันมีอะไรที่ว่ามันสามารถทำให้เราหาเงินได้ ง่ายๆแล้วถูกปะเออถ้าเกิดเรามีอะไรสมมติเรามีไอเดียธุรกิจอะไรเราไปกู้แบงก์ก็ได้เราไปคุยกับแบงก์หรือเราคุยกับนายทุนก็ได้ปัจจุบันถ้าเกิดรู้ว่าคือ Angel พวก Angel Investor หรือว่าใครที่แบบ พร้อมที่จะจ่ายเงินให้เราเพื่อเราไปลงทุนนะมีเยอะแยะมากปัจจุบันสตาร์ทอัพเกิดขึ้นมากมายนะครับแล้วก็ถ้าบอกว่าเฮ้ยไม่มีเวลาไม่มีเวลาก็เราก็ไปหาดิถูกป่ะเราต้อง resourceful ต้อง idea enough ที่ว่าเฮ้ยแล้วงานอะไรที่มันทำพาร์ทไทม์ได้อะผมไม่เคยบอกว่าให้คุณลาออกมาถ้าเรายังมีภาระอยู่นะภาวะถ้ามีมีภาระโอ้ยมีลูกต้องเลี้ยงดูมีครอบครัวต้องดูแลแล้วคุณจะไปจ้ำออกมาแล้วก็เงินเดือนก็ไม่ได้ผมไม่เคยบอกอย่างนั้นนะแต่ว่าอะไรแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ปัจจุบันไอเดียมันมีเยอะมาก ถูกว่าเรามีอะไรที่แบบว่าขายของออนไลน์ก็ได้หรือว่าทำ expert business ก็ได้หรือว่าจะ import นำเข้าจากจีนก็ได้หรือว่า ทำสติ๊กเกอร์ไลน์ใช่ไหมใครทำสติ๊กเกอร์ไลน์ในนี้มีหลายคนใช่ป่ะหรือว่าทำอะไรก็ได้ที่มันทำออนไลน์อ่ะปัจจุบันออนไลน์มันสามารถเข้ามาที่คุณจะทำอะไรจากที่ไหนก็ได้จากอะไรก็ได้เยอะแยะเต็มไปหมดนึกภาพว่าหรือว่าอะไรจะสามารถทำ ไลน์ ad ก็ได้อย่างเงี้ยทำ ไลน์ ad หา follower แล้วก็ create sponsor อะไรเงี้ยอย่างที่ถ้าเกิดว่าถ้าใคร อยู่ในนี้นะไม่แน่ใจว่าเกิดใครถ้าใครเข้า iClass สิบสี่อย่างเงี้ยหรือว่าใครที่เรียนฟรีหน้าเพจของ A หรือว่าหรือเพจผมที่เคยแชร์เงี้ยใช่ปะก็ สามารถสร้างเพจขึ้นมา build follower แล้วก็สามารถแบบ generate รายได้แบบเป็น passive income ได้ตลอดเวลา เนาะเพราะฉะนั้นเห็นปะคือไอเดียมันมีเยอะมากมันมีวิธีถ้าไม่มีเงินมันมีวิธีที่เราจะไปเราจะใช้ไอเดียแล้วเราจะสามารถหาเงินหรือว่าสามารถสร้างธุรกิจโดยที่ไม่มีเงินได้ใช่ปะถ้าเราไม่มีเวลามันก็มีธุรกิจอะไรที่มัน สามารถทำพาร์ทไทม์หรือสามารถทำจากที่ไหนก็ได้หรือว่าหรือถ้าเราไม่มีทีมงานมันก็มีไอเดียที่ธุรกิจหลายๆอย่างเราสามารถทำคนเดียวได้ อย่างตอนที่ผมทำผมก็ทำผมผมก็ทำโดยที่จริงๆผม co กับ A นะแต่ว่าสมัยก่อนผมก็เคยทำธุรกิจอะไรที่เป็นทำคนเดียวมาก่อนผมเคยขายเสื้อหมามั่งผมเคยทำ Amazon Affiliate มั่งผมเคยทำอะไรอย่างเนี้ยมาเยอะแยะนะครับก็ทำพาร์ทไทม์ทำหลังจากเวลาว่างที่ ที่ที่ทำงานนะเพราะฉะนั้นปัจจุบันมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับแล้วก็ถ้าจะเอาตัวอย่างที่มันใหญ่กว่านั้นใช่ปะอย่าง เจ เค Rowling เนี้ย เจ เค Rowling ก็ตอนนั้นถ้าจะไม่ผิดประวัติเขาก็เป็นแบบเป็นเป็นเป็นครูใช่ไหมแล้วก็ตกงานรู้สึกว่าจะหย่ากับสามีหรืออะไรผมจำไม่ได้แล้วเขาก็ เขามีอย่างเดียวเขาไม่มีเงินเขาไม่มีอะไรเลยเขามีอย่างเดียวคือเขามีไอเดียเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ป่ะเขาก็เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์เขียนเขียนเขียนปุ๊บแล้วเขาก็ยื่นสำนักพิมพ์สำนักพิมพ์แรกก็ปฏิเสธสำนักพิมพ์สองก็ปฏิเสธเขายื่นไปแบบ สามสิบสี่สิบ สำนักพิมพ์อะจนสุดท้ายมีสำนักพิมพ์หนึ่งให้โอเครับแล้วก็ตอนนี้นี่ก็ เจ เค Rowling นี่โคตรเป็นมหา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 ของมหาเศรษฐีนะครับตัวอย่างนี้อาจจะเอ้ยแบตใกล้จะหมดนะครับตัวอย่างนี้อาจจะแบบว่า แบบเวอร์เนาะ โอ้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 เห็นไหมครับข้างหลัง ข้างหลังเป็นเป็นทะเลทรายเห็นไหมครับ ข้างหลังเป็นทะเลทรายนะอันนี้ข้างหลังเป็นทะเลทรายนะครับผมถูกผมถูกมาปล่อยเกาะที่ทะเลทรายนะครับพอดีแบตแบตใกล้จะหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันอาจจะตัดไปนะครับไม่รู้มันจะ save หรือเปล่านะครับเพราะนั้นก็คือผมอยากจะบอกว่าเพราะนั้นคือปัจจุบันเนี่ยไอเดียมันสำคัญกว่ามันสำคัญกว่าแล้วครับไอเดียที่จะไปหา resource นะครับสำคัญหรือไอเดียที่จะไปหาทรัพยากรสำคัญกว่าทรัพยากรที่เรามีอยู่ฟังดีๆนะ ไอเดียที่จะไปหาทรัพยากรมันมันเจ๋งกว่าทรัพยากรที่เรามีอยู่ นะครับและถ้าใครถามว่าไอเดียจะหาจากไหนอะไอเดียจะหาจากไหนผมบอกเลยปัจจุบัน resource มีเยอะมากนะครับไอเดียหาจากไหนหนึ่งอ่านหนังสือสิอ่านหนังสือมันเปิดโลกมหาศาลถูกป่ะถ้าใครที่ไม่ชอบอ่านหนังสือทำยังไงคุณก็ไปลงมือทำดิทำอะไรใหม่ๆสุดท้ายคุณทำอะไรใหม่ๆแล้วไอเดียมันจะเกิดหรือข้อสามคุณก็ไปเจอคนที่เขาสำเร็จดิถูกเปล่าเออสมมติว่าคุณแบบเฮ้ยอยากจะได้ไอเดียทำธุรกิจโดยที่ไม่ต้องใช้เงินคุณก็เอาตัวไปหาคนที่เขาเคยทำธุรกิจแล้วเขาไม่ได้ใช้เงินเลยสักบาทใช่ป่ะหรือถ้าเกิดคุณอยากจะหาไอเดียที่ว่าเฮ้ยเขาทำธุรกิจยังไงที่ อ่าถ้าแบบสามารถทำพาร์ทไทม์ทำจากทำตอนที่ทำงานประจำได้ คุณก็เอาตัวเข้าไปคุยกับเขาสิว่าเขาทำยังไง เขาสร้างธุรกิจจากเขางานพาร์ทไทม์เขาทำยังไง เออ คุณก็เอาตัวออกไป เออนึกออกไหมคือถ้าเกิดว่าถ้าคุณแบบอยู่ที่บ้านไม่มีไอเดีย ไม่มีรู้ไอเดียจะไปหา resourceful ยังไง คุณก็เอาตัวออกไปหา ถูกเปล่าถ้าคุณไม่ชอบเอาตัวออกไป แล้วคุณเป็นคนชอบอยู่บ้าน คุณก็อ่านหนังสือ หาไอเดียพวกนี้อ่านหนังสือ search อินเทอร์เน็ตแล้วก็หาข้อมูลมา หรือถ้าเกิดคุณไม่ชอบอ่าน คุณไม่ชอบออกไปเจอคน คุณก็ลงมือทำอยากทำอะไรทำเลย ลองลุย ลองทำลองค่อยๆหยิบหยิบหยิบจับขึ้นมา เนี่ยมี สาม วิธีที่ผมคิดได้แล้วตอนนี้ เพราะฉะนั้นไอเดียมันเยอะมากนะครับ แล้วก็อย่าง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 ผมอย่างเงี้ยมาอ่านหนังสือมาก็ได้ไอเดียหนึ่งไปเจอคนสำเร็จใช่ป่ะอย่างเจอเจลเจอปั๊มเจอเอหรือว่าเจอพวกเราอย่างเงี้ยพวกเราที่อยู่ใน mastermind เวลาเราเจอเราเจอกันทีไรเงี้ยผมก็จะได้ไอเดียใหม่ทุกครั้งนะครับแล้วก็วันนี้ผมมาอีเวนท์ที่ที่ลาสเวกัสผมบินมาเป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ชั่วโมงอ่ะบินมาที่นี่แล้วก็มันก็ได้ไอเดียอะไรมหาศาลจริง ๆนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเนี่ยมันคือ resourceful มาก ๆ เลยนะครับมันทำให้ คือสุดท้ายถ้าเรามี resourceful นะ resource เราจะไม่จำกัด โอเคไหมถ้าเรามี resourceful resource เราจะ infinity ไม่จำกัด แต่ถ้าเรามีแต่ resource แล้วเราไม่มี resourceful วันหนึ่ง resource เราจะลดลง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 เรื่อยๆ โอเคไหมครับ เดี๋ยวผมต้องไปก่อนนะครับ ตอนนี้ได้เวลาที่ผมจะต้องเข้า session ถัดไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยวมาไลฟ์กันใหม่นะครับ โทษทีที่ว่าพอดีเมื่อกี้มันขึ้นเตือนแบตหมด แล้วก็ไฟเฟยอะไรที่มันปรับก็คือมันหายไปเลย มันทำให้หน้าผมมืดนิดนึงนะครับมืดหนึ่งไม่เป็นไรเนาะ แต่ว่าเห็นข้างหลังเนาะ นี่ก็เลยเห็นวิวข้างหลังนะครับอย่างที่บอกผมถูกปล่อยเกาะอยู่ที่ทะเลทรายนะครับ ออกไปไหนไม่ได้นะครับ ถ้าออกไปต้องนั่งแท็กซี่ แล้วก็ สามสิบ เหรียญอย่างต่ำนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับรีสอร์ทในนี้สวย แล้วก็พัตตาคารอาหารอะไรอยู่ในนี้มีครบนะครับ ก็ ผมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปหาความรู้อะไรเจ๋งๆนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมมาไลฟ์ให้ฟังใหม่นะครับ ถ้าชอบ ถ้าไอเดียที่เอามาแชร์กันสั้นๆ วันนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกันแชร์นิดนึงเนาะ แชร์กันเยอะๆ ผมจะได้รู้ว่าเฮ้ยไอเดียโอเค แล้วก็พวกเราได้ใช้ประโยชน์กัน